Bipolar Disorder หรือโรคอารมณ์สองขั้ว เป็นโรคทางจิตเวชที่เกิดจากความผิดปกติของการควบคุมอารมณ์ในสมอง ทำให้ผู้ป่วยมีอารมณ์แกว่งไปมาระหว่างช่วงที่อารมณ์ดีมากกับช่วงที่อารมณ์แย่มาก ลักษณะสำคัญของโรค ผู้ป่วยจะมีสองช่วงอารมณ์หลักที่เกิดสลับกันช่วงมาเนีย หรือไฮโปมาเนียถ้าอาการไม่รุนแรง ร่าเริงหรือคึกผิดปกติ พูดเร็วคิดไวนอนน้อย แต่ไม่รู้สึกง่วงมั่นใจในตัวเองมาก บางคนตัดสินใจเสี่ยง เช่น ใช้เงินเกินตัว หรือทำอะไรหุนหันพลันแล่น ช่วง depression รู้สึกเศร้าสิ้นหวังเหนื่อยง่าย ไม่อยากทำอะไรสมาธิสั้น รู้สึกไร้ค่าในบางกรณีอาจมีความคิดทำร้ายตนเอง คนที่เป็นบ่อยไม่ได้หมายความว่า อารมณ์แปรปรวนธรรมดา จุดสำคัญของบีโพล่าคืออารมณ์เปลี่ยนเป็นระยะ เป็นวัน หรือเป็นสัปดาห์ ไม่ใช่เปลี่ยนภายในไม่กี่นาทีเหมือนอารมณ์ปกติ สาเหตุที่พบบ่อย ยังไม่ทราบแน่ชัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีปัจจัยสำคัญเช่น ความไม่สมดุลของสารเคมีในสมอง เช่น โดปามีน ซีโรโทนิน พันธุกรรม ถ้ามีคนในครอบครัวเป็นความเสี่ยงจะสูงขึ้น ความเครียดหรือเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจ พฤติกรรมการนอนหลับไม่เป็นเวลา การรักษา ยา ควบคุมอารมณ์ เช่น ยา mood stabilizer จิตบำบัด เรียนรู้วิธีจัดการอารมณ์ และความเครียดการดูแลตนเอง นอนให้เป็นเวลาลดความเครียด สังเกตอาการกำเริบการสนับสนุนจากคนรอบข้าง มีความสำคัญมาก ผู้ป่วยหลายคนสามารถใช้ชีวิตเรียนทำงาน และมีความสัมพันธ์ที่ดีได้ ถ้าได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม แม้บีโพล่าจะไม่สามารถป้องกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะถ้ามีพันธุกรรมแต่การดูแลตนเองที่ดี สามารถลดความเสี่ยง และช่วยให้คนที่มีความโน้มเอียงไม่เกิดอาการรุนแรงได้จริง